สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมจะมาสรุปโค้งสุดท้าย เลขเด่นสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง เลขท้ายสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างครับผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่น นำมาจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิก ที่กำลังหาข้อมูลแนวทางได้ รู้ข้อมูลแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปโค้งสุดท้าย เลขเด่นสามตัวสองตัวบนล่างสรุปเลขสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้สติ พิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปเลขเด่นนะครับซึ่งเป็นสูตรมาครบสามตัวบนนะครับ ผมได้นำมีด้วยกันสามสูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามครับ ผมสรุปข้อมูลรวบรวมสูตรนะครับในสูตรที่หนึ่งเป็นเลขกำลังวันครับที่ได้ลงคลิปให้สมาชิกได้ดูครับ ได้เลขกำลังวันสี่สูตรนะครับได้เลขชนกันอยู่ที่นะครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ในชุดที่สองครับชุดที่สองนี้เป็นเลขสูตรมาครบสามตัวสองตัวบนสองตัวล่างครับ สองสูตรชนกันครับได้เลขเด่นหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และในสูตรที่สามนี่ครับเป็นสูตร รวมเลขหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเข้าด้วยกันครับซึ่งเป็นสูตรที่ผมได้คำนวณนะครับรวมตัวเลขเข้าด้วยกันมีตัวเลขในทั้งสามหลักครับมีสอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง หกครับ เมื่อได้เลขทั้งสามสูตรนะครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามครับจะนับแต้มชนกันนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับชนถ้าตัวเลขตัวใดชนสามสูตรก็จะเป็นเลขเด่นนะครับชนสามสูตรมานับกันนะครับ ที่ผมสรุปไว้นะครับที่ผมสรุปนับแต้มเด่นไว้มีด้วยกันสามตัวครับ ในสามตัวเลขครับจากทั้งหมดสามสูตรครับที่ชนกันทั้งสามสูตรเลยครับมีหนึ่งมีห้ามีเจ็ดครับหนึ่ง ห้า เจ็ดครับเป็นเลข เด่นนะครับมาครบสองตัวถึงสามตัวบนครับ มาดูครับเลขหนึ่งชนกี่สูตรครับเลขหนึ่งครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขหนึ่ง สามสูตรครับเลขสองครับ สูตรที่สูตรที่หนึ่งเลขสองไม่มีก็ข้ามเลยครับแสดงว่าไม่ครบสามครับเลขสามครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามไม่มีเลขสามครับเลขสามในกลุ่มนี้มีครับต่อไปเลขสี่ครับหนึ่งสูตร สูตรที่สองเลขสี่ไม่มีครับไม่มีก็ข้ามไปครับเลขห้าครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขห้าชนสามสูตรเป็นตัวที่สองครับเลขห้าครับต่อไปเลขหกครับ เลขหกสูตรที่หนึ่งเลขหกไม่มีครับไม่มีเลขหกก็ข้ามมาครับเลขเจ็ดครับต่อไปเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรครับเลขเจ็ดชนสามสูตรเป็นตัวที่สามครับต่อไปเลขแปดครับ เลขแปดหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขแปดไม่มีครับก็ข้ามไปครับเลขศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขศูนย์ไม่มีข้ามไปนะครับครบทั้งสิบตัวเลขครับ ทั้งสิบตัวเลขที่ชนสามสูตรนะครับชนสามสูตรมีตัวเลขที่ชนสามสูตรด้วยกันสามตัวครับในสามตัวมีหนึ่ง ห้า เจ็ดครับหนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับนี่คือเลขเด่นนะครับสูตรมาครบสองตัวถึงสามตัวบนครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวครับผมนำตัวเลข สามตัวนะครับหนึ่ง ห้า เจ็ดครับมาจับคู่เป็นชุดสองตัวบนก่อนนะครับมาดูที่ผมสรุปจับคู่ไว้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยจับคู่กับเลขในสูตรสามตัวครับจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดครับห้าวางหลักสิบจับเลขในคู่ในกลุ่มนับสามตัวครับจะได้ ห้า หนึ่ง ห้า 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 เจ็ดครับเจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับเลขในกลุ่มสามตัวนะครับจะได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ดครับทั้งหมดนะครับ เก้าชุดครับเป็นเก้าชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนครับ มาลุ้นกันครับในเก้าชุดนี้จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับนี่คือข้อมูล นะครับเป็นการสรุปช่วงโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นเลขสูตรที่ผมได้คำนวณ นำลงคลิปให้สมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับในสูตรนี้จะมาหรือไม่ครับจะเดินหรือไม่ครับในเก้าตัวนี้ครับ ในเก้าตัวนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนชุดเด่นครับในเก้าชุดนะครับ ในเก้าชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชุดนี้ครับผมสรุปชุดเด่นไว้ดังนี้ครับ ในชุดเด่นที่ผมสรุปไว้ครับมีหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ชุดครับมาลุ้นครับสี่ชุดนี้จะเดินหรือไม่ครับหรือจะอยู่ในกลุ่มนี้ครับนี่คือข้อมูลเลขท้าย สองตัวนะครับเลขท้ายสองตัวบนครับส่วนชุดสามตัวครับในชุดสามตัวผมสรุปจับคู่ไว้ครับมาดูด้านหลักร้อยครับหลักร้อยนะครับที่ผมสรุปจับคู่ไว้นะครับ มาดูหลักร้อยครับ ดูด้านหลักร้อยกันก่อนครับ หลักร้อยครับผมนำมาจากเลขชุดฟันธงนะครับชุดฟันธงงวดวันที่หนึ่งมีนาคมครับ หลักร้อยสองสูตรชนกันครับสอง สี่ ห้าครับสอง สี่ ห้าแต่ผมดึงที่เลขสี่และเลขห้าเท่านั้นครับดึงเลขสี่กับเลขห้าเท่านั้นวางตำแหน่งหลักร้อยครับผมเน้นที่เลขสี่กับเลขห้าครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นนะครับผมจะนำหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดครับจะได้ชุดสามตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาลดังนี้ครับในชุดสามตัวบนครับสี่วางหลักร้อยจับคู่กับเลขเด่นสองตัวสี่ชุดครับจะได้สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ดครับห้าวางหลักร้อยจับคู่กับเลขในกลุ่มสี่ตัวครับจะได้ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ดครับทั้งหมดแปดชุดครับนี่คือชุดเลขท้ายสามตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับมาลุ้นกันนะครับในแปดชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนชุดเด่นครับในแปดชุดนี้ชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นและชุดรองครับผมสรุปไว้นะครับชุดเด่นผมเน้นไปที่นะครับความน่าจะเป็นครับเน้นไปที่สี่ เจ็ด หนึ่งครับเน้นมาสี่ เจ็ด หนึ่งนะครับชุดเด่นครับส่วนชุดรองคือห้า เจ็ด หนึ่งครับ ถ้าห้า เจ็ด หนึ่งมาก็แสดงว่านะครับตัวเลขสามตัวนะครับมาครบทั้งสาม หลักเลยครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันเลยครับถ้าหลุดตัวใดตัวหนึ่งครับ ถ้าหลุดตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม แนวโน้มเลขที่ไม่น่าจะติดน่าจะเป็นเลขห้าน่าจะหลุดครับจะเหลืออยู่ที่สองตัวครับหนึ่งกับเจ็ดครับหนึ่งกับเจ็ดให้จับคู่ชุด สองตัวก็จะได้นะครับในชุดสองตัว ชุดเด่นสองตัวนะครับในสี่ชุดครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดครับ ผมเน้นไปที่เจ็ด หนึ่งครับเน้นไปที่เจ็ด หนึ่งครับชุดเด่นครับเจ็ด หนึ่งส่วนชุดรองคือหนึ่ง เจ็ดนะครับชุดรองหนึ่ง เจ็ดแต่เน้นก็คือหนึ่ง เจ็ดครับเจ็ด หนึ่งครับ เลขท้ายสองตัวบนครับหนึ่ง เจ็ด หนึ่งครับถ้ามาชุดสามตัวนะครับ สี่ เจ็ด หนึ่งครับลอง ห้า เจ็ด หนึ่งครับส่วนชุดสองตัวครับเจ็ด หนึ่งลองหนึ่ง เจ็ดครับนี่คือ ชุดเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมครับมาลุ้นกันครับเลขเด่นช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ จะเดินตามสูตรที่ได้คำนวณไว้ครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ มาดูชุดเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมครับผมก็ได้มีเลขสูตรนะครับสูตร หลักสูตรซึ่งเป็นสูตรมาครบสาม สองตัวล่างครับมีด้วยกันสี่สูตรครับ ในสูตรที่หนึ่งครับในสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรที่ยกมาจากเลข เลขประจำวันนะครับซึ่งในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมตรงกับวันอังคารผมได้นำเลขกำลังวันอังคารนะครับสรุปเลขสี่สูตรชนกัน ได้เลขเด่น สี่สูตรได้สามสูตรนะครับมีหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ครับหนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ และในสูตรที่สองครับเป็นสูตรเลขมาครบสามตัวบนและสองตัวล่างครับ จะมีเลขสูตรที่คำนวณได้ครับหนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ในสูตรที่สามครับในสูตรที่สามเป็นเลขสูตรนะครับ หลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างครับจะได้เลขเด่นครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เก้าครับและในสูตรที่สี่เป็นเลขสูตรปักหลัก สิบและหลักหน่วยสองตัวล่างที่ลงคลิปไปครับเลขเด่นก็คือนะครับหลักสิบเลขเด่นก็คือสองห้าศูนย์หลักหน่วยเลขเด่นคือหนึ่งเจ็ดเก้ารวมเข้าด้วยกันครับ มานับแต้มชนกันนะครับทั้งสามทั้งสี่สูตรครับสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่ครับ มาตามเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรครับเลขหนึ่งเป็นตัวที่หนึ่งครับสี่สูตรนะครับต่อไปเลขสองครับ สูตรที่หนึ่งเลขสองไม่มีข้ามมาเลยครับเลขสามครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขสามสูตรที่สี่เลขสี่เลขสามไม่มีครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลขห้าเลขสี่ครับ เลขสี่หนึ่งสูตรสูตรที่สองเลขสี่ไม่มีครับก็ข้ามมาเลยครับต่อไปเลขห้าครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรครับเลขห้าเป็นตัวที่สองสี่สูตรนะครับเลขห้าครับ ต่อไปเลขเจ็ดครับหนึ่งสูตรสองสูตรสูตรที่สามเลขเจ็ดไม่มีครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลขแปดครับหนึ่งสูตรสองสูตร สูตรที่สามสูตรที่สี่เลขแปดไม่มีข้ามมาเลยครับต่อไปเลขศูนย์ครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรครับเลขศูนย์สี่สูตรครับ อ่าเลขศูนย์สี่สูตรครับครบนะครับเลขเก้าไม่มีครับในกลุ่มนี้ครับสูตรหนึ่งเลขเก้าไม่มีครับเลขเก้ามีฉะนั้นเลขเด่นนะครับหลัก สิบหลักหน่วยล่างนะครับจะได้เลขเด่นอยู่ที่สามตัวครับในสามตัวมีหนึ่งห้าศูนย์ครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับ นี่คือเลขเด่นนะครับในชุดสองตัวล่างครับผมจะนำเลขสามตัวครับเลขเด่นสามตัวหนึ่งห้าศูนย์มาจับคู่ชุดสองตัวล่าง จะได้ชุดสองตัวล่างนี้ครับหนึ่งวางหลักสิบจับเลขในกลุ่มสามตัวครับจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้าวางหลักสิบจับเลขในกลุ่มสามตัวครับจะได้ห้า หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์วางหลักสิบจับเลขในกลุ่มสามตัวครับจะได้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์นะครับรวมทั้งหมดชุดสองตัวล่าง เก้าชุดครับเก้าชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางนะครับ สมาชิกท่านใดที่มีแนวทางการคิดคำนวณได้เลขเด่นเทียบชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดครับ ในเก้าชุดนี้ครับในเก้าชุดนี้ชุดเด่นนะครับชุดเด่น ชุดเด่นผมเน้นนะครับชุดเด่นผมสรุปไว้ที่สองชุดครับชุดเด่นก็คือห้าหนึ่งและศูนย์หนึ่งครับ ห้าหนึ่งและศูนย์หนึ่งนะครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างมาลุ้นกันครับ ในงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคมจะมา ห้าหนึ่ง หรือจะมา ศูนย์หนึ่ง หรือไม่ครับ นี่คือข้อมูลแนวทางเลขท้ายสองล่างในช่วงโค้งสุดท้ายครับ ซึ่งผมได้คำนวณสูตรนะครับ สรุปเลขเด่นแต่ละสูตรมาเทียบมาชนกัน ให้สมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ สมาชิกทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับ ข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรคำนวณนะครับ จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทาง นะครับ สรุปเลขเด่นโค้งสุดท้าย สาม ตัว สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่างให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย สาม ตัว สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่าง งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ